ขอเชิญแปดริ้วศูนย์หนึ่ง บูมสวิตาวงทา เลือกหัวข้อในการ speech ครับ โดยเราจะมี สิบสี่ หัวข้อไม่เหมือนกัน และเราจะไม่ทำการจับเวลาหรือกำหนดเวลาในการแสดงความคิดเห็นครับ ตั้งใจฟังหัวข้อนะครับ สำหรับ keyword ของแปดริ้วศูนย์หนึ่งบูมสวิตาวงทา บางปะกง บางปะกง เชิญครับ
ค่ะ บางปะกงนะคะ บูมคิดว่าเป็นแม่น้ำที่ยิ่งใหญ่ มีสายน้ำที่สวยงามไหลผ่านไปมา เป็นพื้นที่ที่น่าสนใจค่ะ ขอบคุณค่ะ
และนี่คือทัศนคติของแปดริ้วศูนย์หนึ่งบูมสวิตาวงทา ลำดับต่อมาครับขอเชิญแปดริ้วศูนย์สองแอมแปรภัทรวดีลิมาคม เลือกหัวข้อในการ speech ครับ เรียกได้ว่าหนักหนักใจแทนท่านคณะกรรมการทุกท่านจริงๆนะครับเพราะว่าสาวงามผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์ฉะเชิงเทราของเรานั้นหุ่นดีสวยและมีทัศนคติที่ดีกันทุกคน สำหรับหัวข้อในการ speech ของแปดริ้วศูนย์สอง ตั้งใจฟังนะครับ ดอกนนทรีป่า ดอกนนทรีป่าเชิญครับ
ค่ะ ดอกนนทรีปานนะคะ ก็คือดอกไม้ประจำจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ซึ่งลักษณะนั้นนะคะ ก็มีลักษณะที่เป็นกีบ ห้า กีบหรือ ห้า แฉกนะคะ ที่เปรียบเสมือนแอมแปร์ที่มีคุณสมบัติสำคัญ ห้า ข้อได้แก่ ข้อที่ หนึ่ง คือความสวย ข้อที่ สอง คือความพร้อมใช้ ข้อที่ สาม คือความสวย ข้อที่ สี่ คือความพยายาม และข้อที่ ห้า คือความมั่นใจค่ะ และทุกคนรู้ไหมคะว่าดอก ประจำจังหวัดฉะเชิงเทรานี้ จะผลิบานเต็มที่ในเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาคม ซึ่งตรงกับวันเข้ากองของมิสวันเก็บตัวของกองมิสแกรนด์ไทยแลนด์ค่ะ ซึ่งวันนี้แอมนะคะพร้อมแล้วค่ะ ที่จะเป็นดอก นนทรีป่าของมิสแกรนด์ของฉะเชิงเทราเพื่อไปเฉิดฉายบนเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
และนี่คือทัศนคติของแปดริ้วศูนย์สองแอมแปร์ภัทรวดีลิมาคมครับ ลำดับต่อไปขอเชิญแปดริ้วศูนย์สามสีแววชนทิชาตระการเดโชเลือกหัวข้อในการ speech ครับ พร้อมไหมครับ และหัวข้อในการแสดงความคิดเห็นของแปดริ้วศูนย์สาม ตั้งใจฟังนะครับ Body Body ถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
ค่ะ แน่นอนค่ะว่า body คือสิ่งที่สิ่งที่สำคัญในการมาประกวด Miss Grand ทุกคนจะมีแค่ความสวยอย่างเดียวไม่ได้ body จะต้องดี นั่นคือเราต้องหมั่นออกกำลังกายดูแลตัวเอง เหมือนกับสีแววที่พยายามทุกอย่างที่มายืนตรงนี้ได้ ก็ออกกำลังกายเช่นเดียวกันค่ะ ถ้ายังไงทุกคนก็ต้องดูแลตัวเองเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่แค่นางงามค่ะ
และนี่คือทัศนคติของแปดริ้วศูนย์สามสี่แววครับ ขอเชิญแปดริ้วศูนย์สี่กวางกวินตาพรหมาสเลือกหัวข้อในการแสดงความคิดเห็นครับ ตื่นเต้นไหมครับ และหัวข้อในการ speech ของแปดริ้วศูนย์สี่ตั้งใจฟังนะครับ หัวข้อคือ Beauty Beauty เชิญครับ
ค่ะสำหรับ beauty นะคะที่แปลว่าความสวย ความสวยของแต่ละคนนะคะ ก็จะมี standard แตกต่างกันไป แต่สำหรับกวางนะคะ ความสวยมีอยู่ในตัวเราทุกคนค่ะ อยู่ที่ว่าเราจะดึง inner ตรงนั้นออกมาใช้อย่างไง เหมือนกับ Miss Grand ในครั้งนี้ที่มีความหลากหลายมากมาย ให้เราได้ใช้ความสวย สง่า และเสน่ห์ รวมถึงสมองและ body ด้วยเช่นกัน ฉะนั้นความสวยในวันนี้ของกวางคือองค์ประกอบอย่างหนึ่ง ที่จะทำให้กวางได้เข้าไปสู่ Miss Grand Thailand และต้องขอบคุณ Miss Grand ฉะเชิงเทรานะคะ ที่ให้โอกาสกวางในวันนี้ ได้แสดงทัศนคติทัศนคติดีๆ ให้ทุกคนได้ได้ได้ชมกัน ขอบคุณมากค่ะ
และนี่คือทัศนคติของแปดริ้วศูนย์สี่กวางกวินตาครับลำดับต่อมาครับขอเชิญแปดริ้วศูนย์ห้าดาดาพิมสราวดีจันอินเลือกหัวข้อในการ speech ครับตั้งใจฟังนะครับ และหัวข้อในการ speech ของดาดาได้แก่ Brain Brain เชิญครับ
แน่นอนนะคะว่าการจะเป็นมิสแกรนด์ได้ต้องมี Beauty Body Brain และ Business แต่อีกหนึ่งสิ่งที่ควรมีในตัวเองนั่นคือ Being Being นั่นคืออะไรหรอคะ Being นั่นคือความเป็นมนุษย์ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหน ฐานะมากน้อยเพียงใด คุณก็ต้องสามารถเคารพสิทธิของตัวเองและคนอื่น เพราะฉะนั้นการที่มีความสวยจะต้องมีเบรนความฉลาดด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
และนี่คือทัศนคติของแปดริ้วศูนย์ห้าดาด้าครับลำดับต่อมาครับขอเชิญแปดริ้วศูนย์หกกวินกวินเอวาสาสิหิรันเดชาเลือกหัวข้อในการ speech ครับ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาในรอบของชุดว่ายน้ำหลายๆคนน่าจะจดจำกับจริตของเธอในการ กินแอปเปิลบนเวทีนะครับแบบใหม่แบบสับ และหัวข้อในการ speech ของกวินเอวา ตั้งใจฟังนะครับ ช่างสอดคล้องกับสิ่งที่ผมเพิ่งพูดไปเมื่อสักครู่กับการกินแอปเปิลเลยนะฮะ หิวแสง หิวแสงเชิญครับ
แน่นอนค่ะว่าทุกคนจะต้องอยากเป็นที่รู้จักใช่ไหมคะ หนูก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันค่ะที่หิวแสง แต่ว่าแสงที่เราควรจะได้รับมันต้องเป็นแสงที่เป็น positive แต่ถ้ามันเป็น negative มันก็เป็นไวรัลไงคะ
จบแล้วเหรอฮะและนี่คือการแสดงความคิดเห็นของแปดริ้วศูนย์หกกวินกวินเอวาครับ ต่อมาครับแปดริ้วศูนย์เจ็ดนิ้งสุวนันท์รอดชัยเชิญเรื่องหัวข้อในการแสดงความคิดเห็นครับ และหัวข้อในการแสดงความคิดเห็นของ แปดริ้วศูนย์เจ็ด รำแก้บน รำแก้บนเชิญครับ
ค่ะรำแก้บนนะคะก็คือเหมาะกับคนที่เหมือนกับว่าบนบานศาลกล่าวเนาะแล้วได้ ตามที่ตัวเองต้องการนะคะแล้วก็จะมีการรำแก้บนแน่นอนค่ะว่าการรำแก้บนมักจะมาพร้อมกับสิ่งที่ดีค่ะเพราะว่าถ้าเราได้ในสิ่งที่ดีสิ่งที่เราตั้งใจและสิ่งที่เราปรารถนามาเราก็จะมีการรำแก้บนเพื่อถวายค่ะขอบคุณค่ะ
และนี่คือการ speech ของแปดริ้วศูนย์เจ็ดนิ้งสุวนันท์รอดชัยครับลำดับต่อมาครับแปดริ้วศูนย์แปดเลมอนปิยาพรคำสุข เชิญเลือกหัวข้อในการ speech ครับ อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาเธอนะครับเพราะว่าเธอเข้าร่วมการประกวดมิสแกรนด์ฉะเชิงเทราเป็นปีที่สองแล้วและหัวข้อในการ speech ของ เลมอน ตั้งใจฟังนะครับ แย่งซีน แย่งซีนเชิญครับ
ค่ะแน่นอนค่ะว่าทุกคนที่เข้ามาประกวดนะคะทุกคนอยากมีซีนอยากมีแสงในตัวเองแต่การที่เราจะมีซีนได้นั้นเราต้องโดดเด่นกว่าคนอื่นในการแย่งซีนม่อนว่ามันไม่เกี่ยวกับการแย่งซีนเลยค่ะมันเกี่ยวกับว่าเราจะแสดงศักยภาพของตัวเองให้ทุกคนได้เห็นได้ยังไงขอบคุณค่ะ
และนี่คือการแสดงความคิดเห็นของแปดริ้วศูนย์แปดเลมอนครับลำดับต่อมาครับแปดริ้วศูนย์เก้าออมสินภัทรานิชคำวงเชิญเรื่องหัวข้อในการแสดงความคิดเห็นครับ
ดึงขึ้นไปไว้ที่เดิม
เอาละฮะและหัวข้อในการแสดงความคิดเห็นของออมสินคือ ตั้งใจฟังนะครับ หลวงพ่อโสธร หลวงพ่อโสธรเชิญครับ
ค่ะ หลวงพ่อโสภณนะคะ เป็นพระประจำจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะสำหรับใครที่อยากมากราบไหว้สามารถมาได้ และสามารถอ่าสามารถขอพรเพื่อเสริมสิริมงคลให้แก่ตัวเองได้ เมื่อเราได้สิ่งนั้นก็เอาไข่มาถวายด้วยนะคะ และก็พร้อมกับนางรำสำหรับขอบคุณค่ะ
และนี่คือการแสดงความคิดเห็นของแปดริ้วศูนย์เก้าออมสินครับ ต่อมาครับขอเชิญแปดริ้วหนึ่งศูนย์แพทภัทรนันท์สืบเลิศเลือกหัวข้อในการแสดงความคิดเห็นครับและหัวข้อในการ speech ของแปดริ้วหนึ่งศูนย์แพทตั้งใจฟังนะครับไข่ต้ม ไข่ต้ม เชิญครับ
ค่ะไข่ต้มนะคะอย่างที่ทุกคนทราบนะคะก็เป็นแหล่งอาหารโปรตีนชั้นดีนะคะเพื่อให้เรานะคะไปมี body ที่ดีก็คือเป็นหนึ่งใน สี่ บี นะคะเป็นหนึ่งในองค์ประกอบที่สำคัญนะคะของมิสแกรนด์นั่นเองค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะสิ่งที่สำคัญสำหรับแพทก็คือถ้าแพทได้มิสแกรนด์ฉะเชิงเทราไข่ต้มจะสำคัญสำหรับแพทมากๆเพราะว่าต้องใช้สิ่งนี้ไปแก้บนค่ะขอบคุณค่ะ
และนี่คือการ speech ของแปดริ้วหนึ่งศูนย์แพทภัทรนันท์สืบเลิศครับลำดับต่อมาครับแปดริ้วหนึ่งหนึ่งสกายอัมพิกาปราณีวงศ์เลือกหัวข้อในการ speech ได้เลยครับเหลือไม่มากแล้วนะครับและหัวข้อในการ speech ของแปดริ้วหนึ่งหนึ่งสกายอัมพิกา Business Business เชิญครับ
ขอขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ หนูไม่สามารถอธิบายคำว่า Business ให้ทุกคนได้ทราบได้ แต่หนูสัญญานะคะ หลังจากจบการประกวดนี้ไป หนูจะไปหาความรู้เพิ่มเกี่ยวกับ Business ให้ทุกคนได้ทราบค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ลำดับต่อไปขอเชิญแปดริ้วหนึ่งสองแจมจิราพรวงสว่างเลือกหัวข้อในการ speech ครับ อีกหนึ่งนางงามมากประสบการณ์นะครับ และหัวข้อในการ speech ของแจม ตั้งใจฟังนะครับ เป็นหัวข้อที่ยาวที่สุด ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ เชิญครับ
แย่จังเลยพอได้ยินแล้วหิวเลยนะคะทุกคน ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อนะคะ เป็นอาหารที่เรียกว่าขึ้นชื่อทุกคนก็คงได้รู้จักนะคะ อย่างแรกเลยมีส่วนผสมของแป้งผักและก็เนื้อสัตว์ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากมีสุขภาพที่แข็งแรง อย่าลืมทานก๋วยเตี๋ยวปากหม้อกันนะคะ
และนี่คือการ speech ของแปดริ้วหนึ่งสองแจมจิราพรวงสว่างครับ ขอเชิญแปดริ้วหนึ่งสามจัสมินพานุชนาถสุพงศ์เลือกหัวข้อในการ speech ครับ เหลือเพียงสองหัวข้อสุดท้ายแล้วนะครับ เอาละฮะ เป็นหัวข้อที่ตัวผมเองเห็นแล้วยังรู้สึกว่าน่าจะเป็นหัวข้อที่ยากที่สุดนะฮะ และหัวข้อในการ speech ของจัสมินคือ ป่าชายเลน ป่าชายเลน เชิญครับ
ป่าชายเลนนะคะ ในประเทศไทยก็มีเยอะมากมายเลยค่ะสำหรับจัสมินเองนะคะ คิดว่าป่าชายเลนเราควร ปลูกต้นไม้เพิ่ม เพื่อให้มันมีดินเพิ่มค่ะ ขอบคุณค่ะ
และนี่คือการ speech ของแปดริ้วหนึ่งสามจัสมินพานุชนาถครับ และคนสุดท้ายครับขอเชิญแปดริ้วหนึ่งสี่อีฟนารีรัตน์รอดคุ้ม ต้องใช้คำว่าเลือกไหมครับ เพราะว่าเหลือหนึ่งหัวข้อสุดท้ายเท่านั้น อ่ะหยิบหน่อยก็ได้ครับ หยิบสักหน่อยก็ได้ครับ เผื่อจะเป็นสุดท้ายของสุดท้ายนะครับ เป็น finale ของจริง ว้าว และหัวข้อในการแสดงความคิดเห็นของแปดริ้วหนึ่งสี่อีฟนารีรัตน์ ตั้งใจฟังนะครับ พระพิฆเนศ พระพิฆเนศ เชิญครับ
ค่ะ พระพิฆเนศนะคะก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งหนึ่งเลยนะคะ ที่ทุกคนบูชาแล้วก็ไหว้กันนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะ บูชาพระพิฆเนศนะคะไว้เพื่อที่จะเราจะขอขมาจากเขานะคะ เพื่อที่ เราจะได้สมปรารถนาดังที่เราหวังไว้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับผู้เข้าประกวด มิสแกรนด์ฉะเชิงเทรา สองพันยี่สิบสี่ ทั้ง สิบสี่ คนด้วยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับรอบของการแสดงทัศนคติของสาวงามทั้ง สิบสี่ คน มีคนไหนถูกใจ มีคนไหนตรงใจกับผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่บ้างครับ และในโอกาสนี้ครับ ทุกท่านยังสามารถส่งแรงเชียร์กับการโหวตให้กับสาวงามที่คุณชื่นชอบ เพื่อได้เข้าเป็น สาม คนสุดท้าย มิสแกรนด์ฉะเชิงเทรา สอง พันยี่สิบสี่ และมีสิทธิ์คว้าตำแหน่ง มิสแกรนด์ฉะเชิงเทรากับรางวัล Fast Track Miss Popular Vote ซึ่งสามารถโหวตได้ทาง ไลน์ Official Miss Grand ฉะเชิงเทราโดยทุก หนึ่งร้อย บาทจะเท่ากับ สิบ คะแนน และเราจะทำการปิดโหวตในวันพรุ่งนี้วันที่ สิบห้า ธันวาคม เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้า นาที และเราจะทำการอัปเดตผลโหวตครั้งสุดท้ายในเวลา สิบสอง นาฬิกาของวันที่ สิบหก ธันวาคม คุณผู้ชมทุกท่านครับ และเซอร์ไพรส์ของ พี ดี ของเรา เราจะทำการประกาศผู้ที่มีคะแนนโหวตสูงสุด สาม อันดับณขณะนี้ของตำแหน่ง Miss Popular Vote ว่าจะเป็นใครกันบ้าง เอาละฮะ ขอผลโหวตด้วยครับผม คิดว่าใครฮะ โหวตให้ใครกันบ้าง อยากให้ใครได้เข้าไปเป็น สาม คนสุดท้ายในรอบ final Miss Grand ฉะเชิงเทรา สองพันยี่สิบสี่ ต้องบอกเลยว่าปีนี้ พี ดี ของเราแม่โอชิน บอกชัดเจนเลยว่าผู้ที่ได้คะแนนโหวตสูงสุดเป็น Miss Popular Vote อาจจะมีโอกาสสูงมากที่จะได้เป็น Miss Grand ฉะเชิงเทรา สองพันยี่สิบสี่ เพราะว่ารางวัลนี้จะการันตีความเป็นมหาชนและความ popular ของนางงามคนนั้นๆครับ เอาเลยครับ เอาละสดๆร้อนๆเลยนะครับผมและ top สาม ผู้ที่มีคะแนนโหวตสูงสุดณขณะนี้ สาม อันดับแรก ได้แก่ โหวตให้ใครเชียร์ใครกันบ้างครับ ส่งเสียงได้เลยครับผม
ศูนย์สองแอมแปร์
ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่มีคะแนนโหวตสูงสุด สาม อันดับแรก ท่านแรก ได้แก่ แปดริ้ว ศูนย์ ห้า ดาด้า พิมสราวดี จันอิน โอกาสนี้ก็ต้องขอขอบคุณไปถึงแฟนคลับทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่ส่งกำลังแรงเชียร์แรงใจส่งคะแนนโหวตให้กับน้องๆทุกคนครับ และคนต่อมาครับที่ได้รับคะแนนโหวตสูงสุดณขณะนี้ ยินดีด้วยกับ แปดริ้ว ศูนย์ ศูนย์สอง แอมแปรภัทราวดี ลิมาคม และท่านที่สามซึ่งเป็นท่านสุดท้าย สามคนที่มีคะแนนโหวตสูงสุดในตำแหน่ง Miss Popular Vote ขณะนี้ ยินดีด้วยกับ อยากให้ใครขึ้นมายืนเป็นสามคนสุดท้ายณขณะนี้ครับ และอีกหนึ่งท่าน แปดริ้วศูนย์หก กวิน กวินเอวา สศินิรันเดช และนี่คือผู้ที่มีคะแนนโหวตสูงสุดในตำแหน่ง Miss Popular Vote ของเราครับ ไม่แน่นะครับหนึ่งในนี้อาจจะได้เป็น Miss Grand ฉะเชิงเทรา สองพันยี่สิบสี่ ก็ได้ แต่ที่แน่ๆหนึ่งในนี้แน่นอน อาจจะได้รับตำแหน่ง Miss Popular Vote และเข้าไปยืน Fast Track เป็น สาม คนสุดท้าย โดยอัตโนมัติครับ